สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ep สาม และวันแล้ว ก็คือผมต่อเนื่องจาก ep สองเลยเพราะผมขยันทำ เอออ่า ที่ผมโทรมาปั๊บ
ผมก็ยังยืนยันว่าผมก็นับถือหลวงพ่อในโบสถ์นะครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแบบเล่น Free Fire แป๊บ ก็คือเล่น Free Fire นั่นแหละ อันนี้พี่ผมเอง เดี๋ยวผมจะลองท้าเขาหนึ่งหนึ่งนะ เอาเปิดเรียบร้อย เขาบอกว่าพยายามเล่นเก่งๆ เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งหนึ่งกับพี่ผมดู ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าผมจะชนะหรือเปล่า คนดู คือผมไม่เล่น Free Fire เพราะว่าผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่เขา พูดแค่นี้ สองกับ
ถวายเพลพระอาหารเพลเณรอะไรแบบนี้ค่ะทนุบำรุงสร้างถนนโรงพยาบาล สะพาน
โอ้โห พี่ผมแม่งยิงหัว อ่าโทษทีผมอยาก พี่ผมชอบยิงหัว วาย สม โอเค หืมดีเซิร์ต วายไม่ได้เล่นหรอก ที่ผมมันชอบเล่น Desert นี้แหละ ไม่ได้เล่นหรอก อืมล็อกแม่งเลย พี่ผมโดนล็อกละ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งว่ะ มาดิ มา พี่ผมไม่ได้กินเลยอะ มันพอพอพี่เขาผมเขาได้กินแค่หนึ่งครั้ง
เลยพอมารู้ก็ตกใจ น้องสาวอีกคน
ผมไม่เอาซองไปแล้วดีกว่า
ได้ข่าวอะไรไหมบอกว่าก็ยังไม่
ลาวสองสี่เหรอ
จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ ไม่นั่น
ผมซื้อแค่ ปืนเดียวแล้วกัน
เป็นคนที่ว่าไม่ชอบโกหกเนาะจริงก็คือจริงไม่จริงก็คือไม่จริง
พี่ผมแม่งชอบตั้งไอวอลเป็นเงี้ย โหพี่ผมชอบเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยชอบเล่นแบบหลบหลบซ่อนๆเป็นอะไรไม่รู้ครับผม พี่ผมมันแบบแบบกวนตีนอะเอาง่าย เป็นอย่างนี้แหละ ปกติพี่ผมอะปกติ การเป็นเงี้ยนี่แหละพี่ เป็นอย่างนี้แหละคุณดู
มาให้หลวงพ่อสองคันเลยค่ะคันแรก
เออ ถ้าพี่ผมมันเลือกซองมา เออมันเลือกไม่ได้เลยนี่หว่า เอ้ยเลือกได้เลือกได้ พี่เขาจะเลือกปืนอะไรมาเนาะอยากรู้จังเลยโอ้โห Barrett ชอบเล่นจังวะ Barrett โอ้โห แม่งพี่กูแม่งเล่นงี้ วาย ไม่ได้เล่น เอาเอายืนนิ่งยืนนิ่ง โดนผม เล่นให้มันดีๆนะครับพี่ชาย เล่นกากอ่ะ เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมลองท้าหนึ่งหนึ่งกับพี่ผม หายไปเลย หายเลย ออกเลยครับ อ่า อ่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับ สำหรับท้าดวลอ่า มันแบบ มันคือท้าดวล ep หนึ่งครับ ท้าดวล ep หนึ่งมา ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย